เห็นเห็นว่า เจ้าสาวเนาะโยเยนะครับ เป็นเป็นคนดี อ่าเหมาะที่จะเป็นแม่ศรีเรือนนะครับ ก็ทาง อ่า ญาติพี่น้องฝ่ายเจ้าสาวก็คงไม่ขัดข้องนะครับ ก็ขอ ฝากฝัง โยเยเนาะนะครับ
ก็อยากจะเห็นหน้า <laughs> เอ่ออยากเห็นหน้าค่าตา ว่ารูปร่างของลูกหลานที่เป็นสะใภ้เป็นหน้าตายังไงนะครับ <laughs> ก็ขอรับเอาพวกทองมั่นนะครับ
ครับก็คงเชิญเจ้าบ่าว
ค่ะ
ตามหาเจ้าสาว
และในตอนนี้นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ทางฝ่ายเจ้าบ่าวนะคะ ก็อยากจะเจอลูกสะใภ้แล้วนะคะ เจ้าบ่าวคะ พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ค่ะทุกท่านคะขอเรียนเชิญทุกท่านปรบมือให้กำลังใจเจ้าบ่าวในการตามหาเจ้าสาวหน่อยค่ะ เอ๊ะวันนี้เจ้าสาวจะไปซ่อนตัวอยู่ตรงไหนนะ ตอนนี้เจ้าบ่าวของเรานะคะ พี่ใบเตยนะคะกำลังเดินไปหาเจ้าสาวของเรานะคะ เพื่อที่จะนำเธอเข้าสู่พิธีการแต่งงานในวันนี้นะคะ และดูเหมือนว่าเจ้าบ่าวของเรานะคะจะพบกับเจ้าสาวแสนสวยของเราแล้วนะคะ ดูกันนะคะว่าวันนี้เจ้าบ่าวของเราจะมีเทคนิควิธีการใดในการเชิญ <laughs> อาหอมแก้มเจ้าสาวไปแล้วนะคะอ่าและในตอนนี้นะคะเจ้าบ่าวของเราก็ได้พบกับตัวของเจ้าสาวของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วหลังจากนี้นะคะเจ้าบ่าวก็จะเชิญตัวเจ้าสาวนะคะ หรือว่าน้องโยเยนะคะมาบริเวณด้านบนเวที เพื่อที่จะเข้าสู่พิธีมงคลสมรสต่อไปค่ะ วันนี้นะคะเจ้าบ่าวก็ได้นำช่อดอกไม้นะคะไปหาเจ้าสาวด้วยนะคะ ถือเป็นการแสดงออกถึงความรักนะคะ ที่เจ้าบ่าวมีต่อเจ้าสาวนั่นเองค่ะ ค่ะ เป็นภาพที่น่ารักมากเลยนะคะ สำหรับการรับตัวเจ้าสาวนะคะ หลังจากที่เจ้าบ่าวรับตัวเจ้าสาวมาบริเวณเวทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเข้าสู่พิธีการปูเรียงสินสอดนะคะ โยทางเถ้าแก่จากทางฝ่ายเจ้าบ่าวนะคะจะให้เกียรติในการปูเรียงสินสอด ซึ่งวันนี้นะคะเราก็จะปูเรียงสินสอดอยู่ที่ หนึ่งแสน บาทนะคะและอีก สองแสน นะคะเราจะทับไว้ด้านบน ถือเป็นการแสดงถึงความหนักแน่นแล้วก็มั่นคงค่ะ ค่ะและในตอนนี้นะคะเจ้าบ่าวก็พร้อมที่จะนำเจ้าสาวมาสู่บริเวณพิธีแล้ว แขกผู้มีเกียรติทุกท่านคะขอเสียงปรบมือต้อนรับเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวอีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ ค่ะและนี่นะคะเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวแสนสวยของเรานะคะเจ้าบ่าวสุดหล่อของเรานะคะคุณใบเตยสุขวัฒน์งามวงศ์และเจ้าสาวคนสวยของเรานะคะคุณโยเยธัญวรรณรัตนากรค่ะ ตอนนี้นะคะเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวนะคะกำลังเดินทางขึ้นมาบนบริเวณเวทีด้านบนนะคะเพื่อที่จะเข้าสู่พิธีมงคลสมรสค่ะ ทางเฒ่าแก่ฝ่ายเจ้าบ่าวเป็นยังไงบ้างคะลูกสะใภ้ถูกใจไหมคะ ฝ่ายเจ้าบ่าวนะคะยิ้มแก้มปริเลยนะคะ ค่ะและพิธีการหลังจากนี้นะคะก็จะเป็นการปูเรียงสินสอดนะคะแล้วก็โปรยสินสอดด้วยข้าวตอกดอกไม้ จากผู้หลักผู้ใหญ่นะคะทางทั้งฝ่ายเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวค่ะ ค่ะขณะนี้เจ้าบ่าวและก็เจ้าสาวของเรานะคะก็ ขึ้นมาบนเวทีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ และในขณะนี้นะคะเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวของเรานะคะก็น้อมไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ จากทางฝ่ายเจ้าบ่าวแล้วก็เจ้าสาวค่ะ และในลำดับถัดไปนี้ ก็จะเป็นพิธีการปูเรียงสินสอดนะคะ
กลับมาเมื่อไหร่อ่ะ